Round two. I hope you have discerned their weaknesses.
Got some materials.
ว่าไม่ไหว
Drilling through.
Taking fire! Oh, I'm down.
Care package arriving.
Hey, care package. I love these things. Take it. They'll never shoot through this. No good, brother. I've been down.
Love you love you อามที่ชาร์จอามเอาไปเปล่าป้าวางไว้หน้า
ฮัลโหลฮัลโหลจี้ฮัลโหล
นะ อามเอาที่ชาร์จไปเปล่าป้าวางไว้ตรงนี้
เข้ามาดูทำไมไม่มาเล่นด้วยกันเลย
อ่า ก็อยากนึกว่าเล่นอยู่เออ
อ๋อ ก็เล่นอยู่นี่ไง เล่นใน arena
จะดูไม่ได้เหรอ
ได้
แล้วพี่กดดูแล้วมันเด้งออกทำไมวะ
พี่ก็กดเข้ามาใหม่ดิ
มันต้องอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันก่อนเหรอ
ไม่ไม่รู้ดิ
เนี่ย พอกดเข้าไปปุ๊บแม่งบอกว่า หยุดการออกอากาศแล้วคืออะไร
Got some material.
Frag out!
Being shot at. Killing and drilling.
Grenade out!
Recharging my shield, cuzzies.
ตกลง ได้ไหม ดูได้ไหม
Found some materials.
แป๊บหนึ่ง
ที่อะไรที่อะไรที่อะไร
Could use some help. Enemy shield cracked. Giving my shield.
Big shooting at me.
Reloading.
ไม่ได้มัน หยุดการออกอากาศที่อะไร
เอาเอาเอา
Ready? I'm down.
Enemy shield. Down one.
I'm down.
We get him. Another one. Fire, brothers. Showing some cover for my
อามึงเล่นเกมไปทั้งหมดแปดสิบหกเกมเลยเหรอวะ
เออ
สัตว์โง่จังวะเนี่ยโดเรมอนน่ะ
เออ
แล้วไอ้เหี้ยเออแม่งแม่งเฟี้ยวอ่ะ
เห็นปะ
เออ
มันดีอยู่
Watch it. They may win this one, but keep
เออภาพ แม่งใช่เลยอ่ะ
ใช่ มันคือมันมันใช่เลยแหละ
เออโดเรมอน Story of
Season
Season
of Seasonal
of Season
น่าถ้าผมเอาเกมนี้ให้พี่เจได้ผมเอาให้แล้วเปลี่ยนเขาไม่เล่นแล้วล่ะ
เนี่ย
อะไร บอลเหรอ
แกเป็นคนซื้อด้วยตังตังเป๋นะ
โอนได้ให้พี่เจไปเล่นเลย
น่าซื้อแผ่นนะไม่ได้
โอนมาโอนมา
เอาซอสมาเอาซีอิ๊วมา
บอกไปเอ๋ข้าวขาหมูอร่อยปะ
ปั่นซื้อมาบอกอิ่มแล้ว
อ้าวปั่นอีกแล้ว
แผ่นราคาเท่ากับในตอนโหลดปะ
อยากเล่นอ่ะอาม
เล่นโดเรมอนเหรอ
เออบอกไปเอ๋ซื้อให้หน่อยดิ
เรามันลดเดี๋ยวมันก็ลด
บอกไปเอ๋ซื้อให้หน่อย
No good. I've been down.
ไปซื้อพี่เจหน่อยไป
เกมซ้ำตามจำได้
อะไรนะไปเอ๋ว่าอะไรนะ
คุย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 
เราอยากส่ง
<laughs>
มัน
ไปเอ๋ว่าอะไรนะคุณตั้งเข้าไปดูตรงไหนวะไปไปเกมใช่ไหมแล้วก็กดดูยังไงวะ
Enemy here.
อ๋อเกม
สนุกสนุกเลยอ่ะ
แล้วเราค้นหายังไงวะไอ้เหี้ย
มันเป็นซับไทยด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
แต่ว่าเกมชอบตัวละครมากกว่ามันดู
หรือว่าจะลองไปเดินดูมือแผ่นมือสองเผื่อจะมี
ไม่มีกูไม่เคยเจอเลย
สะพานเหล็กนะ
อ๋อฮาเหล็กอะ
เจนชอบเล่นเกมมันดำเนินเรื่อง
เท่าไหร่วะเย็ดแม่ห้าร้อยเหี้ยอะไรแหละพันหกไอ้สัส
ต้องดูตอนมันลด
เฮ้ย Apex อัปเดตเหรอ
ฮะ
ไม่นะ
อ่ะมันขึ้นอะไรเมื่อกี้มันขึ้นไปเพิ่มไปยังการดาวน์โหลดแล้วเลยอะ
มันเล่นอยู่เลย
อาร์มพันหกเลยไหวสัตว์
อะไรพันหกอ่ะ
เออมันยังไม่ลดเลย ตอนนั้นซื้อมาหกร้อยกว่าบาท ไงภาพภาพแม่งคือแบบ
อะไรวะ
ถ้าเป็นมูนอ่ะ
เออแม่งใช่เลยอ่ะ แม่งสเกลเดียวกันเลยอ่ะ
อ๋อ Harvest Moon เหรอ
เออ
ไม่ถ้าเกิดมึงเป็นสายแบบสายเล่นเกมคลาสสิกอะไรพวกเนี้ย มันเป็นเกมเฉพาะทางเหมือนคนบางกลุ่มเท่านั้นที่แบบจะซื้อจริงๆอ่ะ มันจะแพง
กูอยากได้ว่ะ ไอ้เหี้ย
Taking damage over here.
อืมมันจะขายแพงมันไม่ค่อยลดราคาด้วย
Enemy shield.
อ้าวแล้วไม่กดมาแล้วมันไม่มีราคาบอกว่ะ
มันแพงจนมึงไม่มีตังค์ซื้อไง
Ah, throwing some cover for my brothers.
มันแพงแบบ แพงแบบแบบยังไงมึงก็จ่ายไม่ไหวอ่ะมันก็เลยไม่ขึ้นราคาทีมึงเสียใจ
กูจ่ายเอาไว้แม่งแล้วเกมมันเล็กมากเลยนะเว้ยแปดร้อย เอ็ม บี เอง
ใช่ เกมเล็ก แต่ราคาใหญ่
ใช่
เขาคือโคนัน
full game พันห้าเก้าสิบ
ผิวจังสัตว์
เฮ้ยทำไมกูเข้า Apex ไม่ได้วะ อย่าบอกนะ
โบกนะต้องเล่นเล่นโบ
เนี่ย Apex มันทำอะไรอัปเดต
โอ้ อัปเกรดจบ
อ่ะมึงไม่อัพเหรอ
ไม่ ไม่เห็นเป็นไรเลย
จริงมาหรือมึงอัพไปแล้ว
เดี๋ยวผมอยู่ในนี้มันเลยยังไม่อัพ
เออไหนไหน
ใน arena
ไม่เกี่ยว จริงเหรอมันเพิ่งอัพอะไรอย่างเงี้ย
ไอเต้มึงมึงเคยเล่น Need for Speed Payback ปะ
<laughs>
ก็ก็พวกก็ภาคที่พวกกูเล่นกันเนี่ย
เหรอเหลือร้อยสองร้อยแปดสิบห้าบาทเองเนี่ย
เออ
ฟรี
อ่าจัดดิจัดดิขับรถเล่นกันเนี่ยออกทริป
Payback เนี่ยนะ
ใครจะเล่นก็เล่นใครจะเล่นก็เล่นผมไม่เล่น
ใช่
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบเล่นเกมรถแข่ง
ไม่ใช่แนวเหรอ
เออ
อืม อาร์มไม่ใช่สายรถแข่ง อาร์มมันสายเลยอาร์มมันสายรถมักกะสัน
เจลเซ โอ้ยเฮียต้องเติมอีกว่ะเย็ดแม่อยากได้ Need for Speed นี่
อ้าวไม่มีใครเล่นด้วยเลยโหสายแบล
Taking damage over here.
สักกะหมัด
Recharging shield.
สักกะโบ
อาร์มไม่ได้สายอาร์มไม่ได้สายรถแข่งอาร์มขายขับรถมอเตอร์ไซค์ไปมักกะสัน
ใช่
เล่นใหม่เล่นใหม่
มักกะสุน
Coming in.
อ้าว Apex อัปเดตเสร็จแล้วเดี๋ยวหกวิ ที่อะไรครับเนี่ย
นี่ไง Need for Speed ภาพที่เป็นในเนี่ย
อุ้ยโคตรพ่อคุณแม่มึง
Payback ไม่ใช่นะที่เป็น
ภาคอะไร
English China version อะไรวะ มันเป็น add-on เหรอวะ
อ้าวมันเป็น add-on เหรอ
เฮ้ยแต่มันก็เขียนว่า full game นะเว้ย
add-on อ๋อ
อ๋อ
อ้าวเด้คนละคันด้วย
ไอเนี่ย Need for Speed ที่มันเป็นรถปอร์เช่กับรถไอ
อ่านชื่อภาคมาดิ ถ้ามันเป็น
มันชื่อ
Payback ยังไงก็เป็น
Need
Payback
Need for Speed เฉยๆแล้วก็วงเล็บ English Chinese Version
อ๋อมันเป็น Need for Speed ธรรมดามั้งมันเป็น add-on เหรอเป็น full game หรือเป็นอะไร
Full game นะมันเขียนว่า
มันเป็นแต่มันเป็นแบบแค่นี่หรือเปล่าแบบภาษาจีนอย่างเดียวหรือเปล่า
full game
เออ
มันจะเฮี้ยนะถ้าอย่างนั้น
มันมีอังกฤษด้วยไม่ใช่เหรอ
เออมันมี English แล้วก็ Chinese version
เล่นต้องเล่น Payback ว่ะถ้าจะเล่นอ่ะ
แล้วก็ full game แต่ภาคนี้ก็น่าเล่นนะไอ้สัส
แต่ภาค Payback ดีกว่า
ออนมันออนไลน์ multiplayer ได้ด้วยเนี่ย
ก็ Payback ก็เล่นได้ไง
เหรอ
ใช่ก็ถ้าเกิดมึงซื้อ
ภาคนี้น่าซื้อว่ะ
ภาคเนี้ย
ซื้อเลยดีไหมตังค์เหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อย
Payback เหรอ
เปล่า Payback กูเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบไอ้ภาค Need for Speed ธรรมดาเฉยๆอ่ะร้อยแปดสิบสี่บาท
อ้าวมึงซื้อมามึงก็เล่นคนเดียวอ่ะ
กูเล่นคนเดียวอยู่แล้ว
มึงไม่ได้เล่นกับกูไงถ้าซื้อ Payback อ่ะ
Throwing arc star.
แล้วเล่นด้วยกันเพื่ออะไร
มึงก็ไปไปผูกบัตรดิ
Frag out.
เอาได้ขับรถเล่นกันถ่ายรูปโหสวยๆ
Taking fire, brothers.
เฮ้ย Apex อัปเดตป่ะ
Giving my shields a recharge.
ไปดีกว่าไปละนอนดีกว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
เอเปกมันอัปเดตอะ
เออก็เรามาอัปเดตแป๊บเดียวโธ่
มันคันลอกตั้งนานเนี่ยเฮียตั้งนานเพิ่งจะสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สองปริน
มึงถามน้องอาร์มดิกัน
เรนโบว์ไป
Being shot at. Throwing a thermite.
ไปเด็ก
Crack that shield.
เข้านะ เจมส์เข้าปะเนี่ย
Give it a sec.
ตาวอปะ
Recharging my shield.
อ้าวเฮียเข้าไอ้นี่มาแล้วเนี่ยเรนโบว์
อ่าเรนโบว์อะไรงั้นก็เรนโบว์
เออ
Yeah, nothing.
อ้าวกูยังไม่ได้เข้าเรนโบว์เลยนี่หว่าไปตาวอลดีกว่า
เรนโบ ว์เรนโบว์
อ้าวไอสัตว์กูเข้าเรนโบว์มาแล้วเนี่ย
<laughs> มึงก็ออกมาดิ
Crack that egg shield.
หลอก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 เข้าเรนโบว์อยู่